สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะ หลายคนถามว่าตัวเนี้ยนะครับ Viper Supersonic เนี่ยนะครับ ความเร็วจะประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ ผ่านท้ายหยุดเขาได้นะครับ สงสัยว่าตัวเล็กๆนี้นะครับ มันจะแรงพอไหมนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเส้นสายง่ายมากนะฮะตัวนี้ ใส่ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิง ไม้กระดานอัดดูนะครับ เปิดตัวนี้ มีเลเซอร์นะครับ เดี๋ยว ผมไปหยิบไม้มาให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ระยะก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณห้าเมตร มาแล้วครับ ก็ทะลุเข้าไปประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ เนี่ยนะฮะ สงสัยว่าไม้แข็งหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะ ดูนะครับกำลังแทงนะฮะ ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ มีด แทงเต็มกำลังนะครับ ผมกลัวมีดมันจะพับเข้ามาบาดนิ้วนะครับ ดูนะ มีดเต็มกำลังยังได้ขนาดนี้เองนะครับ เข้าไปไม่ถึงห้ามิล อันนี้ จมทะลุนะครับ ก็หวังว่าคงจะหายสงสัยนะครับ กับตัว Viper Supersonic ตัวนี้ นะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ